อ่าโอเคดีมากนะครับ อย่างที่บอกไว้วันนี้เราเองเนี่ยก็สตีฟแก๊ปนะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลเขตบางกอกน้อยนะฮะเด็กน้อยเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์ดีไหมลูก
ไม่อะ
อ่า คุณลุงชื่ออะไรนะสตีฟแก๊ป
หยุดโลก
ทีวีหลุดโลกโอเค อันนี้นะครับสถานที่นี้คือสถานที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะฮอกกุดยักษ์
คุณยักษ์
ใช่วันนี้นะครับ รายการเราครับดีใจมากได้ฮอกดาวอังคารมาเป็นตากล้องตบมือให้ฮอกดาวอังคารหน่อยครับตบมือให้ฮอกดาวอังคารหน่อยครับนี่นะครับฮอกดาวอังคารนะครับวันนี้สตีฟแก๊ปเราก็ที่กุดยักษ์นะครับ อันนี้มันมีเรื่องเล่า
เรื่องละ
นะครับ เพราะว่าใต้กุดเนี่ยครับ มีพระมูลค่าองค์ละหนึ่งล้าน ใช่ป่ะฮอก
ใช่
แล้วเคยมีข่าวนะครับ มีคนตายนะฮะแต่นี่
มีคนตายหนึ่งคน
เราเป็นเขาเรียกเรื่องเล่านะครับ อันนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวรายการผีหรืออะไรนะครับ ถามลูกของเติร์กได้
อะไร
ว่า ไอ้หนูเองเกิดทันเปล่าตอนที่ตึกไอ้ที่มันถล่มอ่ะ
ทัน
ทันใช่ไหมและคนตายมีไหม
มี
มีนะครับ อันนี้คือสร้างเสร็จแล้วเราต้องขอบคุณกรมศิลปากรนะครับ ที่มาดูแลตรงนี้นะครับ ยังไงขอเสียงตบมือให้กับฮอกดาวอังคารดีครับ โอเคครับฮอกดาวอังคารอย่าเพิ่งฮอกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งโอเค อันนี้นะครับอ่ะฮอกเดินเดินตามมาเดินตามลงยัดมานะครับ
เดินตามมาเลย
นี้ก็บรรยากาศฮอกถ่ายไปด้วยนะครับ
ใช่
ก็มีกุดยักษ์นะครับ เป็นเอ่อสถาน
ที่
โบราณนะครับ ให้มาติดตามนะครับ Today the วัดพญาธรรม โอเค Southeast Asia and same the temple วัดพญาธรรม City บางกอกน้อย โอเค My name is Steve Gap โอเค Your name
เอ๊ะ
เอกคนอะไรชื่อไข่ เอออันนี้ถึงบอกว่าคนอะไรชื่อไข่นะเอาขอเสียงตบมือให้กับฮอกดาวอังคารดีครับ <laughs> นะฮะน้องฮอกนี่คือคนที่จะมาคอยเออเขาเรียกว่าเป็นผู้ช่วยนะฮะฉายาเขาครับที่คลองถมเรียกว่าฮอก
ดู ล็อกซี่
กี้นะฮะแล้วก็ถ้าเป็นมากับพี่แก๊ปเราจะเรียกฮอกดาว
ค่ะ
อังคารนะครับ แล้วไอ้ตัวเล็กชื่ออะไรนะลูก ชื่ออะไรลูก
แต่
แซบเหรอ
แต้ม
อ๋อแต้มเมื่อกี้ถามบอกชื่อเอหัวเราะทีนึง <laughs> อ่ะถ่ายหน่อยฮอกถ่ายหน่อยเออเอานี่ชื่ออะไรนะ
แต่
หัวเราะหน่อยฮอก <laughs> ชื่ออะไรไปชื่อเอก <laughs> นี่แหละครับ รายการรายการอะไรนะสตีฟแก๊ปทีวีหลุด
เอ๊ะ
หลุดโลกกัน
โลก
โอเค รายการเรื่องสร้างเสียงหัวเราะอ้าวเด็กๆหัวเราะทีนึง <laughs> นะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เด็กๆวันนี้นะครับ